สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่เอ่อน่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันมาจากทุกที่เลยจริงๆ ตั้งแต่บทความไลฟ์สไตล์ใน Lemon แปด
อืม
กระทู้คุยกันในพันทิป ไปจนถึงบทความธรรมะของพระอาจารย์ แล้วก็งานวิจัยแบบจริงจังเลยค่ะ
ครับ
ทั้งหมดนี้พูดเรื่องเดียวกันเลย คือการเปลี่ยนแปลงในชีวิต สัญญาณที่บอกว่าชีวิตกำลังจะดีขึ้น แล้วมันก็ไปเชื่อมกับความเชื่อเรื่องกรรมในพุทธศาสนาที่แบบลึกกว่าที่เราคิดเยอะเลยค่ะ วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดแก่นของเรื่องนี้กันว่า ตกลงแล้วชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ย มันมีสูตรสำเร็จหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่เรื่องของจังหวะและโอกาสกันแน่
ใช่ครับ คือความน่าทึ่งของข้อมูลชุดนี้เลยนะ ผมว่ามันเหมือนภาพสะท้อนของยุคสมัยเราเลย
อืม ยังไงคะ
ที่เรามีทั้งความเชื่อใหม่ๆ อย่างเอ่อกฎแรงดึงดูด การเห็นเลขซ้ำๆที่เขาเรียกกันว่า Angel Numbers แล้วมันก็มาปะปนอยู่กับหลักปรัชญาเก่าแก่เป็นพันๆปีอย่างเรื่องกรรม เรื่องสติ
จริงด้วยค่ะ
ทั้งหมดเนี้ยมันชี้ไปที่ความต้องการพื้นฐานอย่างหนึ่งของมนุษย์เลยนะครับ คือเราเราพยายามอย่างยิ่งที่จะทำความเข้าใจแล้วก็ควบคุมทิศทางชีวิตของตัวเอง ท่ามกลางโลกที่มันแบบว่าคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้เลย
งั้นเรามาเริ่มจากเรื่องที่ฮิตที่สุดในโซเชียลตอนนี้ก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
ใน Lemon แปดเนี่ยมีคนพูดถึงเยอะมาก เรื่อง เจ็ด สัญญาณที่บอกว่าชีวิตกำลังจะดีขึ้น
อ๋อ ครับครับ
อย่างเช่น เริ่มไม่จมอยู่กับอดีต มองเห็นโอกาสแทนที่จะเห็นแต่ปัญหา หรือที่หลายคนบอกว่ารู้สึกพลังความคิดแรงขึ้น คือคิดอะไรแล้วมันเกิดขึ้นจริงเร็วมาก แต่แต่เอาจริง ๆนะคะ ขอท้าทายนิดนึง
ครับ
มันจะฟังดูคล้ายๆกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ confirmation bias หรือเปล่าคะ คือพอเราอยากให้ชีวิตดีขึ้น เราก็เลยเริ่มมองหาแต่สัญญาณดีๆ แล้วก็สรุปเอาเองว่ามันใช่แน่
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ และนั่นคือจุดตัดที่สำคัญมาก ระหว่างความเชื่อทั่ว ๆ ไป กับสิ่งที่หลักพุทธศาสนาเรียกว่าสติ
ๆ สติ
ครับ แต่มันคือการตระหนักรู้ตามความเป็นจริงในปัจจุบันขณะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะดีหรือร้าย การที่เราฝึกอยู่กับปัจจุบันบ่อยๆ เนี่ย มันทำให้ใจเรานิ่งขึ้น สงบขึ้น คือในบทความเขาอ้างคำพูดของสตีฟ จ็อบส์ที่บอกว่า การทำสมาธิช่วยให้ความคิดชะลอตัวลง และเห็นทุกอย่างในมุมที่กว้างขึ้น
อืม
พอใจเราไม่ฟุ้งซ่านไปกับอดีตหรืออนาคต เราก็จะเริ่มเห็นสิ่งต่างๆ ชัดขึ้นจริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่เห็นในสิ่งที่อยากเห็น นี่แหละครับคือจุดที่ต่างกัน คือเราจะเห็นโอกาสที่มันซ่อนอยู่ในปัญหา หรือเห็นทางออกที่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อน
เข้าใจแล้วค่ะ คือมันไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีแบบหลอกตัวเอง แต่เป็นการเคลียร์กระจกในใจให้ใสจนมองเห็นภาพตามจริง
ใช่เลยครับ
ซึ่งพอพูดถึงเรื่องนี้นะคะ มันมีอีกแนวคิดหนึ่งที่ดิฉันว่า โหทรงพลังมากเลยค่ะ จากบทความของพระอาจารย์ชาญชัยอธิปัญโย เรื่องความจริงสองประเภท ท่านบอกว่าความจริงมีสองแบบคือ จริงตามสมมุติกับจริงทางธรรม
ใช่ครับ อธิบายง่าย ๆ แบบนี้เลยนะ จริงตามสมมุติก็คือ อืม ก็โลกที่เราอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ตำแหน่งงาน เงินเดือน ยอดไลค์
ค่ะ
ความสำเร็จที่สังคมให้ค่าต่างๆ นานา ส่วนจริงทางธรรม คือกฎธรรมชาติที่ไม่เคยเปลี่ยน เช่น ทุกอย่างเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป หรือที่เรียกว่า โลกธรรมแปด
โลกธรรมแปด
ครับ คือมีลาภก็มีเสื่อมลาภ มียศก็เสื่อมยศ มีคนชมก็มีคนนินทา มีสุขก็มีทุกข์ สลับกันไปแบบนี้
อ๋อ มันเหมือนกับเวลาที่เราเครียดกับงาน present ใหญ่สักงานหนึ่ง ในโลกของจริงตามสมมุติของออฟฟิศเนี่ย มันคือเรื่องคอขาดบาดตายเลย
ใช่
คือทุกอย่างในชีวิตเราเลย แต่ถ้าเราถอยออกมามองในมุมจริงทางธรรม หรือในภาพรวมของชีวิตเราทั้งหมด อีก ห้า ปีข้างหน้าเราอาจจะจำ present นี้ไม่ได้ด้วยซ้ำ ความทุกข์มันเกิดจากแรงเสียดทานระหว่างความจริงสองชุดนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ และคำเปรียบเทียบในบทความที่ว่า อยู่ให้เหมือนลิ้นงูในปากงู โดยไม่โดนเขี้ยวพิษงูเนี่ย
ค่ะ
โอ้โห มันคือกลยุทธ์การใช้ชีวิตชั้นยอดเลยนะ คือเราก็ทำหน้าที่ในโลกสมมุติให้ดีที่สุดนั่นแหละ แต่ใจเราไม่ยึดติด ไม่ได้เอาเป็นเอาตายกับมัน เพราะเรารู้ว่าลึกๆแล้วมันเป็นของชั่วคราว
อืม
และพอเราเข้าใจแบบนี้ มันก็เชื่อมกลับไปที่สัญญาณชีวิตที่ดีขึ้นในตอนแรกได้เลย การที่เราไม่ติดอยู่กับอดีต หรือยอมรับความผิดหวังได้ดีขึ้น
อ๋อ
มันก็คือผลจากการที่เราเริ่มใช้หลักการนี้ในชีวิตโดยไม่รู้ตัวนั่นเองครับ มันคือการสร้างภูมิคุ้มกันทางใจให้ตัวเอง
โอเคค่ะ พอเราพูดถึงเรื่องดีเรื่องร้าย มันก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะไปถึงคำถามคลาสสิกที่เห็นในกระทู้พันทิปบ่อยๆ ว่า อะไรเป็นตัวกำหนดว่าเราจะเจอเรื่องดีหรือไม่ดี
อืม
ทำไมบางคนทำดีแทบตาย แต่ชีวิตก็ยังเจอแต่อุปสรรคคำตอบยอดฮิตก็คือกรรม แต่ดิฉันว่าคนส่วนใหญ่ยังเข้าใจคำนี้แบบ แบบผิวเผินมากๆเลยค่ะ คิดว่าเป็นแค่โชคชะตาที่แก้ไม่ได้
ใช่เลยครับ ซึ่งในงานวิจัยที่เราดูมาเรื่องการวิเคราะห์กรรมเนี่ย เขาอธิบายชัดเลยว่า กรรมไม่ใช่โชคชะตา แต่คือเจตนาของการกระทำครับ
เจตนา
และกลไกของมันก็ซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก มันไม่ใช่แค่ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วแบบหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองเสมอไป ในคัมภีร์พุทธศาสนาเขาอธิบายกลไกของกรรมไว้เหมือนเป็นเกมเกมหนึ่งเลยครับ มันมีพลังหลายแบบที่ส่งผลต่อชีวิตเรา
เหมือนเกมยังไงคะ น่าสนใจมากค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ อย่างแรกเลยคือมีกรรมให้กำเนิดหรือชนกกรรม อันนี้เหมือนค่าพลังเริ่มต้นหรือ starting stats ของตัวละครในเกมเลยครับ คือกำหนดว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวแบบไหน หน้าตาสติปัญญาพื้นฐานเป็นยังไง
ค่ะ
จากนั้นก็จะมีกรรมสนับสนุนหรืออุปถัมภกรรม อันนี้เหมือน buff หรือไอเทมเสริมในเกม คือเวลาเราทำดีมันก็จะมาช่วยเร่งให้ผลดีเกิดเร็วขึ้น แต่ในทางกลับกันมันก็มีกรรมบีบคั้น หรืออุปปีฬกกรรม
อืม
ที่ทำหน้าที่เหมือน debuff คือคอยสร้างอุปสรรคทำให้เราทำดีได้ยากขึ้น และตัวที่โหดที่สุดคือ กรรมตัดรอน หรืออุปฆาตกรรม อันนี้เหมือนท่าไม้ตายที่ล้างกระดานได้เลย คือการกระทำบางอย่างที่รุนแรงมาก ไม่ว่าจะดีหรือชั่ว สามารถเข้ามาตัดผลของกรรมอื่น ๆ ที่เราทำมาทั้งหมดได้เลย
โห ฟังดู ฟังดูซับซ้อนมากเลยค่ะ แบบนี้ที่บางคนสงสัยว่าทำดีไม่เห็นได้ดี ก็อาจจะเป็นเพราะเขากำลังเจอกรรมบีบคั้นอยู่
เป็นไปได้ครับ
แต่ก็ไม่ได้แปลว่าความดีที่ทำมันหายไปไหนใช่ไหมคะ
ไม่ได้หายไปครับ
งั้นถ้าเชื่อมกลับไปเรื่องตอนต้น เวลาที่คนรู้สึกว่าคิดอะไรแล้วได้เร็ว หรือเห็นเลขซ้ำๆบ่อยๆ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่ากรรมสนับสนุนหรือบัฟของเขากำลังทำงานอยู่หรือเปล่าคะ
โห เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากครับ และเป็นไปได้เลยในมุมมองนี้ คือเมื่อเราสร้างเหตุปัจจัยที่ดีอย่างต่อเนื่อง ทั้งความคิด คือมโนกรรม คำพูด วจีกรรม และการกระทำกายกรรมจนมันมีกำลังมากพอ กรรมสนับสนุนก็อาจจะเริ่มทำงานทำให้เรารู้สึกว่าจักรวาลเข้าข้างเรา
อืม
แต่ที่สำคัญมากและต้องย้ำเลยนะครับ พุทธศาสนาไม่ได้สอนว่าทุกอย่างเกิดจากกรรมอย่างเดียวนะ
เอ้าเหรอคะ
ครับ มีหลักที่เรียกว่า นิยามห้าซึ่งบอกว่ากรรมเป็นแค่หนึ่งในห้ากฎธรรมชาติเท่านั้น
ห้ากฎธรรมชาติ มีอะไรบ้างคะ
ลองนึกภาพว่าเป็นถนนห้าเลนที่วิ่งคู่ขนานกันไปก็ได้ครับ กรรมนิยามคือเลนของเหตุและการกระทำของเรา แต่ก็มีอุตุนิยาม คือเลนของฟิสิกส์และธรรมชาติ เช่นฝนตกแผ่นดินไหว อันนี้ไม่เกี่ยวกับกรรมใคร
อ๋อ
พีเชยามคือเลนของชีววิทยา พันธุกรรม และก็มีจิตตนิยาม คือเลนของกฎการทำงานของจิตใจ ดังนั้นการเข้าใจเรื่องนี้จะช่วยป้องกันเราจากความคิดที่ผิดๆได้
หมายถึงความคิดที่ว่าอะไรแย่ๆที่เกิดขึ้นกับคนอื่น เป็นเพราะกรรมของเขาเอง ดิฉันว่าหลายคนได้ยินเรื่องกรรมแล้วอาจจะเผลอคิดแบบนั้น ซึ่งมันฟังดูไม่ค่อยมีความเมตตาเท่าไหร่เลยค่ะ
ถูกต้องครับ นั่นคือความเข้าใจที่อันตรายมาก การเข้าใจเรื่องนิยามห้าจะช่วยให้เราตระหนักว่า บางครั้งเรื่องร้ายๆ มันก็เกิดขึ้นเพราะเป็นกฎธรรมชาติ เป็นอุบัติเหตุ หรือเป็นเรื่องของสภาวะสังคม ไม่ใช่ทุกอย่างจะโทษว่าเป็นกรรมเก่าของคนคนนั้นได้เสมอไป
ค่ะ หัวใจของเรื่องกรรมคือการย้ำเตือนให้เรารับผิดชอบกรรมใหม่ คือการกระทำของเราในปัจจุบัน เพราะนั่นคือสิ่งเดียวที่เราควบคุมและกำหนดทิศทางชีวิตในอนาคตได้จริง
ซึ่งการพยายามจะควบคุมและกำหนดทิศทางชีวิตนี่เอง ที่น่าจะเป็นที่มาของความเชื่อต่างๆ ในสังคมไทย อย่างเรื่องพุทธทำนาย ที่มีงานวิจัยศึกษาไว้โดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ เหมือนเป็นคู่มือบอกทางล่วงหน้า
ๆ ใช่เลยครับ พุทธทำนายที่ดัง ๆ ส่วนใหญ่มาจากมหาสุบินชาดก คือความฝัน สิบหก ข้อของพระเจ้าประเสนทิโกศล ที่พระพุทธเจ้าทำนายอนาคตไว้
อ๋อ
เช่น คนใจบาปจะได้เขียวยศยาน คนใจบุญจะได้หาบ ซึ่งคำทำนายเหล่านี้ถูกเล่าต่อๆกันมาในหลายรูปแบบมาก ทั้งนิทาน กลอน เพลง แม้กระทั่งวาดเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่วัดบางอ้อยช้าง ซึ่งแสดงว่ามันโดนใจคนทุกยุคทุกสมัยจริง ๆ แล้วบทบาทของคำทำนายพวกนี้จริง ๆ แล้วคืออะไรคะ คือแค่บอกให้เรารู้ว่าอนาคตจะแย่ลง หรือว่ามีอะไรมากกว่านั้น
ถ้าเราวิเคราะห์ให้ลึกลงไปนะครับ มันไม่ใช่การพยากรณ์อากาศ แต่มันเป็นเครื่องมือสอนศีลธรรมชั้นยอดเลย
อืม
มันคือการเตือนสติคนในสังคมว่า ดูนะ ถ้าพวกเรายังทำตัวกันแบบนี้ สังคมในอนาคตจะเป็นแบบนี้ มันเป็นการกระตุ้นให้คนกลับมาทบทวนการกระทำของตัวเอง ซึ่งก็ไม่ต่างจากความศรัทธาในยุคปัจจุบันเลย อย่างที่เราเห็นข้อมูลเรื่องหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จากเลมอนเอด การที่คนศรัทธาท่านปฏิบัติตามคำสอนที่เรียบง่ายอย่าง มองทุกอย่างให้เป็นเมตตา หรือสวดคาถาบูชาท่าน
ทั้งหมดนี้เป็นเหมือนกัน
ใช่ครับ มันน่าทึ่งมากตรงนี้ คือถ้าเรามองให้ทะลุเปลือกนอก ไม่ว่าจะเป็นการเห็นเลข Angel Number จากจักรวาล การอ่านคำพยากรณ์โบราณ หรือการปฏิบัติตามคำสอนของพระเกจิอาจารย์ที่นับถือ ทั้งหมดนี้คือ ส่วนต่อประสานกับผู้ใช้ หรือ user interface ที่แตกต่างกัน
อ๋อ
แต่ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการหรือ operating system ตัวเดียวกัน นั่นคือหลักการพื้นฐานเรื่องเจตนา การกระทำและผลที่ตามมา คือแพคเกจิ้งอาจจะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย แต่โค้ดหลักข้างในยังคงเป็นเหมือนเดิมเสมอครับ มันคือความพยายามของมนุษย์ในการหาหลักยึด และแนวปฏิบัติเพื่อสร้างอนาคตที่ดีขึ้นนั่นเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ User Interface ที่ต่างกันแต่ Operating System เดียวกัน งั้นสรุปว่าการเดินทางที่เราคุยกันวันนี้ มันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่เราสังเกตเห็นสัญญาณในชีวิตประจำวัน
ครับ
แล้วมันพาเราไปสำรวจกลไกภายในใจอย่างสติ และการเข้าใจความจริงสองระดับ ขยายไปสู่ภาพใหญ่ของระบบกรรมที่ซับซ้อน และสุดท้ายก็ทำให้เราเห็นว่าความเชื่อมากมายในสังคม จริง ๆ แล้วก็คือเครื่องมือที่คนในแต่ละยุคสร้างขึ้นมาเพื่อนำทางชีวิตตัวเอง ซึ่งหัวใจของทุกเรื่องที่เราคุยกัน มันวนกลับมาที่พลังของเจตนาและการกระทำในปัจจุบันของเราเอง
ถูกต้องที่สุดครับ และข้อสังเกตสุดท้ายที่น่าสนใจคือ ไม่ว่าเราจะใช้ user interface แบบไหน จะเชื่อในจักรวาลกฎแห่งกรรม หรือครูบาอาจารย์ สุดท้ายทุกเส้นทางก็ชี้กลับมาที่จุดเดียวกัน คือการบอกให้เรากลับมาดูที่ตัวเอง
อืม
กลับมาดูที่ความคิดคำพูดและการกระทำของเราในวินาทีนี้ เพราะนั่นคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดจริง ๆ
งั้นดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้กลับไปคิดกันต่อนะคะว่า เมื่อเราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดนี้แล้วคำถามสำคัญอาจจะไม่ใช่ อนาคตจะเป็นอย่างไร แต่เป็นกรรมใหม่ที่ดีที่สุดที่เราสามารถเริ่มสร้างได้ตั้งแต่วินาทีนี้คืออะไร เพื่อจะนำทางชีวิตไปในทิศทางที่เราปรารถนาอย่างแท้จริง